เอาละครับโอกาสนี้ก็เป็นการร้องเพลงประชันผู้นอนของสายัณห์ที่เป็นอมตะ ตั้งสามศิลปินเคยจะคว้ารางวัลในรายการเท่งนุ้ยสงครามเพลงกว้าวค่ายกลายเตียงครับ
ปลิกปลิก ปลิ้งแปลนแปลงแปลนปล้องปล้อง ปล้องปล้องแปลงเปล่า ปลาปลอนปลอนแปลนแปลมแปลน ปลดปลาแปลงปลาปลอนปลาปลาปลองปลาปลีเป็น ปลาเปลแปลนแปลนแปลปลำปลอยปลอปลอยแปลแปล
โจกูได้บิ๊ก นักร้องอะไรเจ้ามันยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมก็กุมต้องตึมตึมดู นักร้องตัวจัดเจนกุมเด็ดเกิด
อย่าโจ้แต่นักร้องก็ตัดสินเลย เอาละครับรอบนี้ครับเป็นการตัดสินก็เชิญสายัณห์ มาตัดสินว่าจะให้ลูกศิษย์คนไหนเป็นผู้ชนะก็เชิญสายัณห์ครับ
น้อย สายัณห์น้อย เป็นนักร้องที่ว่ากินกี้ จะเป็น นักร้องที่กินกี้ ไอ้เลย กูเจิญสายัณห์สัญญานู่ เจยันสัญญาตายแล้ว มึงตายแล้วมันเยอะอ๋อลืม
มาใจ เอาปนี้ก็แล้วกันครับ โอกาสนี้เราจะเอาคะแนนจากเสียงปรบมือพี่น้องหน้าเวที ใครรักเบอร์ไหนจอบเหล็กไหนจอบคนไหนตบมือให้ใครได้เสียงปรบมือมากชนะเลิศ เริ่มต้นตั้งแต่นุ่มอาดูนปูนน้ำพุทธใครจอบเสียงปรบมือให้
ไม่ได้ปลอกกู ไหวดิ แหลมต่ำไตแปรนั่นนี่
มาต่ำตามแปรแหมแล้วละ ต่ำตาอยู่ใจเรา
นี่พี่น้องกูมามั่งเลย ม้วนน้ำพุ่นไปน้ำมันแล้ว ไว้แล้วเป็นโบคนตรงรอยตรงรอยตรงไม้กูแล้วนี่ ผมจ้อนในเป็น
เอาละครับคนที่จ้องดิกรัชดาใครจอบเสียงตบมือให้ครับ
แลนปลาย
เอาละครับปลาป่วยหยอดใครว่าเสียงดีตบมือครับ
หอยเหยียดแม่ไม่ปราบ ก็อุ้งคนบนตี กูมาได้นำพุทธได้แปลเปล่าไร นี่คนจำยมเจือกับปันนี่ เล่นเต้นก็ต้องไป
มันหลอนไม่จัดแต่มาตอดป้อม คนเราหนัดหลอนตอนนอนไม่จัดเลยหล่อลิ้นตอนเป็นหล่อลิ้น จ่อจานนะเป็นจ่อจานจนหลอนไม่จัดเอง ตับแป้งเปลืองปลัดป้อมปลัดปลาเปลือนไป
อร่อยไร
ไปแล้วก็ไปได้
ไม่ปักกี้กูบิ๊ก จำมันเต้นบ่ว่าหยอดอยากไก่ล้อไปนำพุทธแล้วคุณนักรอก่อนตาแรง เรามาเดินก็ไม่ไก่ตบมือให้สักปลอก ใจดำของแกตายไม่ปักตบตีลังกูไม่หนาแล้ว ไม่ตีหลังเลย ไอ้ยาไก่ไปต่างปลาแกมนะกูเหยียบกี่วายตายมั้ง ปลาแกมแต่อันหูก็ลำใจตุลาบนด้นไป แล้วกูไม่แล้วกว่าป้าไป แล้วก็ตาจำกูมาว่าหยอดแต่ได้กูปาระเบิดมา นี่เราปันนี่นะมานำพุทธเปิดไม่ตุลาเลยรถก็ไม่เดินลบอย่างแม่กู ไปก็ไปแล้วเนี่ยคนเราก็ว่าแล้วไม่ปีน้องปีจ้องน้องแต่น้ำได้ไปเปล่าเลย ก็ว่าแล้วไปนั่งอย่างพวกอย่างบ้าอย่างคนอะไรอย่างคนกรอบเนี่ยคนได้ไปเรื่องเลย เลย
ปอนในโจ้ลำเดินด่าไปเลย มามันก็ไปตักตี ปอนแล้ว ก็ แล้วคุณดิกเสียใจไหมคุณดิกรัชดาที่แพ้
ปลามปลาลา
ธรรมดา
ปลับ ปล้นปลองปลีแปลปลีปลาปลา ปลองปลองแปลปลาแปลเป็นปลาปลาปลาเป็นปลา ปลามปลาปลาปลามปลุกปลิบไล่ปลามปลามแปลปลุกปลิบปลัน
รวยเลย ใจกว้างโตก กูแหลมนุก มึงไปรักกันไปแล้ว
ปลับ ปล้นปลอปลาปลาปลอน
พอผู้ใหญ่พิมพ์มาแล้วต้อนรับกับขอบคุณกับ เจอจะล่ำไม้แล้วกับผู้ใหญ่พิมพ์ เจอเครื่องดื่มไม้ขอบคุณมาครับ
ปลับปลับปลับ
ไม่ต้องปรับ ไปได้น้องดิกไป
ไปได้อย่ามามั่วกับคนดัน ชู้คนไม่ดันไปนะ ปล้มปลอปลาแปลงปลามปลิ้นปลีปลอยปลาปล้มแปลปลาแปลแปลว แต่ปลาปลุ้นแปลปลาปลาปลันปลาปลาเปลิดปล้มปลอปลาแปลงปลามปลิ้นปลีปลอยปลาแปลปลีแปลมแปล ลอดดาเราอะไรไล่วะ จานเป็ดกัน
คุณดีใจไหมคุณปราบที่ได้รางวัลที่หนึ่ง
ป้อมดีใจจุดจุด จีปีนอนตุดก้นตารุ่นป้อม
ข้ารุ่นไม่ใช่ตารุ่น
ก็เลย ให้ความเอ็นดูชนชาน กับปลาไว้หยอด ป้อมจะเป็นหนัดรอน ไอปีนอนหลัดป้อมตลอดไป
เออ
ขอบคุณปีนอนตุดก้นครับตีว่า ช่วยเหลือป้อมเมตตาป้อม
แล้วก็ไอ้เปรตนู้ก็ยังตบไอ้ลุยลงเสร็จแล้ว เราไม่จำปนที่อย่างได้เลย นี่ข้ามหมาบอกว่าหยอดคุมบันเลย ลงไปต่างไหนแล้วนะพูดกันนี่หยัดแม่บอกไปก็ ต่างได้นี่ พ้นแล้วนักร้องนู้นก็เลย เจ้าได้อยู่เลย ว่างๆกันพอดังกันแล้วพอนี้หลักยิงมัน
ปั๊มนี้
เออ บ่าวนุ่มจอมๆกูเลยแล้ว เข้าใจเออ
มาเพื่อแม่ปั๊มจะจิตตุ่มกลอน
ใครก็
จะจิตตุ่มกลอน
ชักจิตกลุ่มกรอง
ก็ได้
อ๋อ เออดีแล้วแหละ ร้อยจริง
ป้อมลาก่อนกับพี่นอนตุดก้น โกกันหน้าปราบจะมานับใจไหม พี่เต็น
ติ๋ง
เต็น
ครับ
แต่นี่มีรถเกลือนหลับจานมันไหม
อ๋อลุย รถเครื่องตู้ก็ยัง รถเครื่องลุยแม่ตัวหยอดเดี๋ยวผมไปหาสักกันนักร้องรอ น้องเบ้า ไปส่งนักร้องตีเอ้ย ไปติ๊กล็อกกันไปส่งนักร้อง
แค่ปู จับจนนัดรอน นัดรอนนอนไหม เกี่ยวเลยพวก
ไม่ถามว่าคนไหนกับแต่ว่าเป็นนักร้องให้พ่อไปท่องครับ
บ้ามาไรของเรากูเลย มาไม่ปกติตัว ไหวร้อย
ไม่ถามว่าคนไหนกับแต่ว่าเป็นนักร้องแต่ว่า ยายพ่อไปท่องครับ
เนี่ยผมนี่เป็นนัดรอน
อ๋อนักร้องถ้าเตือนไปรถเครื่องผมนาเตือนจะดังก็ไปเลย เพราะต่อไปนี้เตือนจะเป็นนักร้องที่มาแรงแซงต่างโค้ง หัวบงละ จมปลักเลือด เดือดปุดปุด ชุดจะเก่าเป้าตังโข
อย่าเล่นแบบนั้นแล้วผมเจียวเจียวเจียว ลอยไล่ไหม ไปจนมาอ่ะ
ไปท่องครับได้ครับได้ แล้วนี่คุณนี่ไปลงตรงไหนครับ
ฮะ
ว่าคุณนี่ไปลงตรงไหน
แล้วตันกับรถอยู่พื้นไม่รู้ว่าผู้โดยสารลงไหน กับตำเป็ดนะ
ผมยังกันลาววันนี้ ไม่พ้นผมลาว
กับรถกี่ปีแล้วตัน
5 ปีแล้วครับ
เห็นไม่โลเหลือนมาผู้โดยสารลงไหน
พอดีผมหยุดเสียปีหนึ่งกันแล้วครับ
หยุดไปนะ
ผมติดร่าง
ก็อะไรอ่ะ
ผมแต่งผู้โดยสารตายครับ
โยเจ้ยเจ้ยนักร้อง อีตายยัน
แลกกันแล้วผมจะไปมือ ผมเจียวเจียวเจียว
แลกให้ดีก็ไม่ต่ำไร
อันนี้ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่พิมพ์ให้รางวัลไหนนั่งมา จำนวน200 บาทครับ พร้อมเครื่องดื่มขอบคุณมากครับ ผู้อื่นจะลอกเลียนแบบก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ ถึงให้ตันแยกมาได้ตั้งรูมัน ขอบคุณมากครับ
ได้ครับตกลงคุณนี่ไปลงตรงไหนบอกให้ชัดผมได้ไปส่งให้ คันในเมืองตรังนี้เต้นบอกเลยผมรอเองพี่ เข้าใจไหมครับมาอาชีพ
ปั๊มไปล่นที่แยตันดามัน
ตรงไหนล่ะเรียกันนะมัน
เอ้ามืออาชีพ น้อย เห็นมึงรู้จักไหม
ไม่เดี๋ยวขับรถนานจังแล้วมอนพบ
มึงอยู่ตรงไหนอะไรมึงบ้าน
ผมโยโกกอบ
ฮะ เห็นไหมจะไม่จ่ายอย่างเดียวกันเลย
ไม่โกกอบที่จังหวัดตรังเนาะ เนี่ยอันดามันนั้นตีน้อยอย่าง
โอ้ รวยเลย แล้วไปตกไหม
ไม่ไม่รู้จักที่ เดี๋ยวครับรถส่งคนในทำเลรู้ทุกวันแต่ว่าผมไม่อ่อนพบ
โอ้ โยบรู้ไม่รู้จักเรียกันด่ามัน
ตรงไหนหรอ
แต่มันไปแยกได้หลายตั้งนั้น ตั้งไปตรังนั้น ตั้งไปกระบี่ตั้งหนึ่งกระบี่ตั้งหนึ่งตรัง
อ๋อแต่ก็ประตูอันนั้น นึกออกแล้ว